โอเคสวัสดีครับ จากเพจเครื่องกรองน้ำโคราชครับวันนี้จะให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับ วิธีการบำบัดน้ำใช้เองที่บ้านนะครับ ใช้เองที่บ้านที่รีสอร์ทที่ ร้านอาหารเราได้เลย เพราะทำแบบนี้ น้ำเราจะสะอาดขึ้น เยอะเลยและอีกระดับหนึ่งเลยเพราะว่าบางพื้นที่ที่ผมไปสำรวจ ตามหมู่บ้านเนาะหนึ่งละจะเป็นน้ำประปาจาก แม่น้ำลำคลองสองเป็นสระท้ายหมู่บ้าน ใช่ไหมครับเป็นแม่น้ำลำคลองเป็นสระหรือว่าเป็น คลองชลประทานอีสานเขียวพวกนี้ แล้วทุกที่ก็จะติดทุ่งนาติดไร่ใช่ไหมฮะ แล้วเวลาฝนตกก็จะชะล้างพวกสิ่งสกปรกอย่างเช่นขี้หมูขี้หมาขี้วัวขี้คน ปุ๋ยฮอร์โมนยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงก็จะไหลลงสู่แหล่งน้ำ แต่ถ้าเราทำวิธีนี้ก็คือเราจะ สามารถบำบัดน้ำของเรา ก่อนกรองให้สะอาดขึ้นระดับหนึ่งไปเลย โอเควันนี้มาเริ่มกันเลย สำหรับบ้านใครที่มีถังน้ำแล้วอาจจะบำบัดวิธีนี้ก็ได้หรือบ้านใครที่ไม่มีถังพักน้ำอาจจะใช้โอ่งแดงของบ้านเราที่เอาไว้รองน้ำฝนน่ะ มาทำเป็นถังพักน้ำได้เลย ซื้อแค่ลูกลอยมาแล้วก็ปั๊มมาจบเลยครับ ทางร้านเราสามารถติดตั้งให้ได้ด้วยโอเคถ้าใคร มาเริ่มกันเลยเราดูดน้ำจากมิเตอร์ใช่ไหมครับดูดจากมิเตอร์ใช่ไหมครับเข้ามาที่ถังพักเรา ถังพักเรานี่จะเป็นไฮไลท์เพราะว่าหนึ่ง ถังพักเราบางบ้านก็จะมี1,000 ลิตรบางบ้านจะมี 2,000 ลิตร ผมแนะนำเลยหนึ่งเราใส่สารส้ม1 กิโล ทุบให้ละเอียด แล้วก็โรยลงไปในถังน้ำเลย และที่สำคัญ ถ้าเรามีคลอรีนผงยิ่งดีผมจะขายยี่ห้อนี้อยู่ ราคา330 บาทพร้อมส่ง อาจจะมีค่าส่งสัก50 บาทหรือ30 บาทประมาณนี้ คลอรีนผงจากญี่ปุ่น โรยลงไปอีก2 ช้อน คลอรีนกับสารส้มก็จะทำปฏิกิริยากับน้ำถ้าน้ำมันเป็นน้ำ ไม่ได้บำบัดเลยนะครับน้ำคลองเนี่ย เขาก็จะทำปฏิกิริยาให้ฝุ่นละอองมันนอนลง แล้วมันจะใสขึ้นระดับหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็ดึงจากปั๊มเข้าเครื่องกรองน้ำตอนนี้ผมทำโปรโมชั่นอยู่นะครับ จากราคา 22,950 เหลือ 15,990 ลองสอบถามรายละเอียดดูเพิ่มเติมก็ได้จากเบอร์นี้แหละ ดึงเข้าเครื่องกรองเนาะผ่านชั้นกรอง เราบำบัดมาระดับหนึ่งแล้วเนาะ แล้วมา กรองอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดึงเข้าบ้านเราทุกก๊อกในบ้านเราจะเป็นน้ำสะอาดหมดเลย สามารถทำกับข้าวได้หุงข้าวได้ ต้มน้ำชากาแฟได้เลย เพราะฉะนั้น อันนี้คือวิธีบำบัดน้ำใช้เองที่บ้าน ที่สวนที่ไร่ที่รีสอร์ทที่ร้านอาหาร เราทำเองได้เลย โอเคถ้าใครสนใจปรึกษาเพิ่มเติมได้ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย อาจจะเป็นพวกน้ำบาดาลหินปูน น้ำประปาหมู่บ้าน น้ำประปาภูมิภาคที่มีคลอรีนแรงแล้วก็ มีพวก สนิมเหล็กเยอะ พวกนี้สามารถปรึกษาได้ โทรวันนี้เลยก็ได้ครับ 0646681978 ถ้างั้นฝาก กดติดตามเพจเครื่องกรองน้ำโคราชตามด้วยเบอร์ 0646681978 ด้วยนะครับ ต่อไปเราจะมีความรู้อะไรมาเพิ่มเติมก็ เดี๋ยวจะมาสอนเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับ